แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มองจากแผนที่โลกของเซเว่นประเทศไทยเป็นอันดับ 3 รองจากอเมริกาญี่ปุ่น นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าเทียบต่อจำนวนผู้บริโภคเนี่ย มันก็น่าอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะฮะอเมริกาก็ 250 ล้านคน ญี่ปุ่นผมไม่รู้กี่ล้านคน 120 ล้านคน ก็อันดับ 1 อันดับ 2 ประเทศไทย 60 ล้านคนเป็นอันดับ 3 นะครับมีเซเว่นถ้าคิดรายต่อประชากรแล้วน่าจะหนาแน่นที่สุดในโลกแล้วล่ะ นะครับ ก็ CPALL ก็ประสบความสำเร็จมากนะเขาก็มีstrategy ที่ดี แล้วก็มี supply chain ที่สอดคล้องกับตรงนั้น ก็มีการวางแผนการส่งสินค้าที่ต้องส่งสินค้าให้ถึงเซเว่นให้ได้นะเซเว่นมันเป็นร้านแบบ format เล็กๆใช่ไหมฮะ ที่ shelf ก็มีน้อย หลังร้านก็มีที่เก็บของน้อยไม่สต็อกที่เก็บก็เก็บได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยการขนส่งต้องเป็นไง ดีต้องเร็วต้องถึงทันตามกำหนดเวลาให้ได้นะครับ ก็อันนั้นก็เป็นตัวอย่างของการมี competitive strategy และ supply chain strategy ที่มันสอดคล้องและเป็นไปด้วยกันนะครับฝั่ง Walmart ฝั่ง CP ไม่ใช่ฝั่ง Lotus ฝั่ง Carrefour มันก็เป็นอีกภาพหนึ่งเลย เพราะนั่นคือกลุ่มลูกค้าที่ต้องการที่จะซื้อสินค้าด้วยราคาเป็นหลัก format ก็จะเป็นลักษณะ format ร้านใหญ่ๆนะเหมือนกับมีคลังใหญ่ๆ เพื่ออะไรเพื่อให้เกิด economy of scale การประหยัดเชิงขนาด สั่งของที่ก็สั่งเยอะๆใช่ไหมฮะลูกค้าก็ไปซื้อก็ซื้อเยอะนั้นลูกค้าตรงนี้ก็เป็นลูกค้าที่ซื้อเพราะราคาเป็นหลักนะครับนั้นก็อันนี้เป็นตัวอย่างของธุรกิจค้าปลีกที่ เรามาใช้วิเคราะห์หรือว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นได้ชัดว่าในการสร้างกลยุทธ์ทางธุรกิจเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ มีอาจารย์มีจะเสริมบ้าง มีอะไรอยากพูดคุยหารืออะไรกันบ้างครับ
มีนิดนึงครับ ถ้ายกตัวอย่างเซเว่นนี่ ให้เซเว่นนี่เป็น best practice ของการพัฒนาคน
Best practice ของการพัฒนาคน
ระดับ shop floor นะฮะ ผมเคยมีโอกาสเข้าไปเยี่ยม warehouse ที่บางบัวทองของเซเว่น ของ CP แล้วกัน
ครับ
ทุกคนสามารถอธิบายวิธีการใน warehouse ได้ทุกคน
อืม
เนี่ยคือการเขาสร้างคนขึ้นมาแบบน่าทึ่งมาก
จริงครับ เสริมอย่างยิ่ง เสริมอย่างยิ่ง เพราะว่า ต้องอย่าลืมว่าในธุรกิจ ค้าปลีกค้าสะดวกซื้ออย่างนี้เนี่ย ร้านหนึ่งมีกี่คนทราบไหม
ไม่
ร้านหนึ่งเนี่ยมีพนักงานกี่คน
สาม สาม
10 ถึง 15 คน 5,000 สาขากี่คนเนี่ย
50,000 50,000
50,000เอ้ย50,000 คน
ประมาณ50,000
50,000 คน คนงานพวกนี้เป็นคนงานที่มี ความรู้สูงไหมครับ
ไม่
ไม่สูง เปลี่ยนงานบ่อยไหม
บ่อย
มาก บ่อยมากมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญของกลยุทธ์ของเซเว่นว่า เฮ้ยถ้าเกิด ก็เอานึกดูคนงานเปลี่ยนบ่อยๆนี่ มันทำงานราบรื่นไหม ไม่ราบรื่นทำไปได้พักหนึ่งสอนงานเสร็จลาออกแล้ว ใช่ไหมฮะ เซเว่นเองก็มองเห็นประเด็นนี้แล้วก็มองว่าเป็น จุดคุกคามที่สำคัญต่อการเติบโตของเซเว่นถ้าว่าจะเปิดวันละร้านเนี่ยเขาต้อง train พนักงานบ่อยขนาดไหนถ้าเกิดคนหนึ่งอยู่3 เดือนก็ต้อง train ปีหนึ่งกี่คนถูกไหมฮะมันก็เป็นเรียกว่าเป็น vision ของ CBO ที่มองไกลมากคือเขาก็เลยบอกว่าไม่เอาละ ไม่จ้าง คนจากถนนมาทำงานแล้ว เอามาสอนมาเรียนตั้งแต่ต้นเลย นะเขาเปิดโรงเรียนทราบไหมครับ โรงเรียนอะไรเอ่ย
ปัญญาภิวัฒน์
ปัญญาภิวัฒน์นะครับเป็นโรงเรียนฝึกสอน ตั้งแต่ระดับปวชปวสขึ้นมาเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บการันตีได้ทำงานที่เซเว่นเลยนะก็อันนี้คือเป็นแผนกลยุทธ์ของเขาตั้งแต่ต้นอันนี้จะว่าไปก็คือมันไม่ใช่แผน supply chain แล้วมันเป็นกลยุทธ์ของทางด้าน HR ทางด้านการบริหารการบุคคลแล้วนะคือทั้งหมดเนี่ยมันกลมกลืนสอดคล้องกันไปได้ทั้งหมดซึ่งอันนี้ผมต้องยอมรับจริงๆต้องชมเซเว่นว่ามองไกลมากนะครับแล้วก็เขาก็มี สอน เปิดหลักสูตรนะครับหลักสูตรโลจิสติกเลยก็คือเพื่อฝึกคนที่อยู่ใน warehouse อย่างที่ พี่เก่งวิทย์เมื่อกี้ว่าเก่งวิทย์ใช่ไหมครับครับผม หรือการขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งที่เรา น่าจะศึกษาแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้มาประยุกต์ใช้กับธุรกิจเราให้ได้นะครับมีอะไรจะเสริมอย่างอื่นไหมครับ ตัวอย่างอื่นๆ คืองาน supply chain logistics เป็นงานที่จะว่าไปแล้วจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับในงานในเชิงเทคนิคเนี่ยมันจริงๆแล้วมันดูไม่มีอะไรหรอกง่ายๆนะครับเราผม มีเวลาประมาณกี่นาที สั้นๆแล้วกัน5 นาทีผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนิดหนึ่งสมมติว่าผมมีรบกวนอาจารย์เปิด หน้า ผมมี ปัญหาอยู่ง่ายๆอันหนึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งฟังมาเมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับคือ สมมติ ทุกคนทราบเรื่องการขนส่งมีปัญหาหลักตัวหนึ่งคือเรื่องของการเดินรถเที่ยวเปล่าทุกคนรู้จักคำนี้ไหมฮะการเดินรถเที่ยวเปล่าคือผมส่งของเนี่ยส่งจากกไปขอกรุงเทพไปเชียงใหม่ปุ๊บเนี่ย ของส่งเสร็จลูกค้าได้รับของ happy เสร็จแต่รถไม่ happy เพราะว่าอะไร รถต้องมีเที่ยวเปล่ากลับมากรุงเทพซึ่งขากลับเนี่ยมีของไหม ถ้าไม่มีก็แย่หน่อยก็เสียน้ำมันแต่ไม่ได้รายได้ถูกไหมฮะงั้นมันก็มีแนวคิดเรื่องของการส่งเที่ยวกลับเที่ยวกลับก็คือหาของกลับมาจากเชียงใหม่กลับมากรุงเทพให้ได้นะนี่ผมมีตัวอย่างตัวหนึ่งก็คือ มีธุรกิจแห่งหนึ่งนะครับไม่เอ่ยชื่อก็ เขา มีต้องส่งสินค้าจากสมมติว่า A เนี่ยนะไป B นะครับแล้วก็ในทำนองเดียวกันก็มีสินค้าจาก C เนี่ยกลับมา A นะครับก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน C B ไม่ต่างกันมากพอจะวิ่งเที่ยวเปล่าตีไปมาหากันได้นะทีนี้ สมมุติว่าเขาบอกว่าA ไป B เนี่ยมีประมาณ 200 เที่ยวต่อเดือนสมมุติขณะที่ C มา A เนี่ยมีประมาณ 2,000 เที่ยวต่อเดือน นะครับ อย่างนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดการขนส่งเที่ยวกลับได้ไหม
ได้
มันน่าจะได้อะอย่างน้อยมันต้องได้กี่เที่ยว
200
200 เที่ยวมันต้องได้แน่ๆถูกไหมฮะคือ โหขาไปขาฝั่งนี้ตั้ง 2,000 ขากลับตั้ง 200 อย่างน้อยๆผมต้อง save ได้ 200 เที่ยวแล้วล่ะเที่ยวเปล่าต้องไม่ต้องหายไป อันนี้คือคิดแบบนักวิชาการทฤษฎีง่ายๆแต่ทางปฏิบัติมีปัญหาไหม อะไรบ้าง ผมแจกเริ่มแจกของแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง เชิญเชิญเชิญครับ
อาจจะมีในเรื่องของว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีความ critical อย่างเช่นการส่งไปเป็นพวกวัสดุโรงงานแต่ของขนกลับเป็นของที่ต้องการแบบ กันกระแทกอะไรเงี้ย
สินค้ามันไปด้วยสินค้ามันเหมาะกับรถประเภทเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมเช่นขนไปเป็น
หรือว่าของเสื่อมง่าย
ปูนมีฝุ่นฝนอะไรเยอะแยะขนกลับเป็นอาหารอย่างเงี้ย
ไม่ได้
มันก็อาจจะไปกันไม่ได้แจกเลยครับมีปัญหาอะไรอีก
ระยะเวลา
สมมติในกรณีนี้ว่า ไปด้วยกันได้
ระยะเวลาในการ
เวลา sequence
ระยะเวลาในการขน
ใช่ว่าตรงเนี้ยมันมีระยะเวลาว่าต้องตรงนี้นะเกินนี้ไม่ได้
มันตีได้ไหมวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งรอบมันทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้2วันจะตียังไงเวลาส่งของลงของเรายังไม่ได้พูดถึงเลยถูกไหมฮะ loading unloading time เชิญครับพี่ สมมติว่าทำได้ มีปัญหาอะไรอีก
มีเรื่อง time constraint ที่ B ต้องการกับที่ C ต้องการขนส่ง B ต้องการรับของวันนี้ C ต้องการส่งวันนี้ เวลามันอาจจะไม่ match
ความไม่สมดุลกันระหว่าง demand ของสองข้างอันนี้เราพูดภาพรวมไหมว่า200เที่ยวต่อเดือน 2,000 เที่ยวต่อเดือนแต่เอาจริงๆไอ้200เที่ยวต่อเดือนมันเกิดตอนไหนเรารู้ไหม
ไม่รู้
มันไม่เกิด10วันสุดท้ายของเดือนหรือเปล่า
ใช่
ขณะที่ไอ้2,000เที่ยวต่อเดือนมันเกิด10วันแรกของเดือนหรือเปล่ามันจะจับกันได้ไหมถูกไหมฮะ อันนี้มีปัญหาจริง แก้ยังไง
ยังแก้ไม่ได้เหมือนกัน
นะ แก้ยังไง อ้าวถ้าตีตรงนี้ไม่จบก็จบเลยนะฮะทำไม่ได้เลย ครับและอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงคือการกระจายของ 2,000 กับ 200 เนี่ยมันไม่สอดคล้องกันคือบาง ฝั่งนี้จะรับของเนี่ยก็ไม่แน่นอนฝั่งนี้จะรับของก็ไม่แน่นอน
ปกติทำ buffer ไว้
ทำยังไงฮะ
มี area ให้ ทำ buffer stock ไว้ทั้งสองฝั่ง
เพื่ออะไรเราทำ buffer stock เพื่อประโยชน์อะไร
เพื่อทำให้ sequence ของ เมื่อ sequence มัน match กันได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ระหว่าง backhaul กับ line haul
ใช่ครับใช่ เชิญฮะเชิญแจก
โอ้ได้แล้ว
อธิบายเพิ่มนิดนึงสำหรับท่านที่ยังตามไม่ทัน คือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็บอกว่า2,000 เที่ยวใช่ไหมมันก็คงมี คือของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ A นี่เป็น dealer รับของเพื่อที่จะไปขาย มันก็มีการกระจายตัวไม่สม่ำเสมอแต่มันก็มีบางรายใหญ่ ๆ ที่มันสม่ำเสมอ ค่อนข้างสม่ำเสมอคือวันละ2เที่ยวอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็หยิบเฉพาะรายใหญ่มาคือหารายที่มันสม่ำเสมอมา คือเฉลี่ยแล้วก็คือให้ได้200เที่ยวต่อเดือนเนี่ย